ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกัน คือความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนทุกคน ไม่ใช่ความเจริญของคนไม่กี่คน รัฐบาลต้องสร้างระบบเพื่อกระจายความมั่งคั่ง และประโยชน์ของความเป็นธรรมทางสังคม นี่เป็นถ้อยแถลงที่สะท้อนความมุ่งมั่นของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ผู้นำของประเทศจีนครับ และเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันหรือ Common Prosperity ที่ผู้นำจีนต้องการสร้างความยั่งยืน สร้างความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำให้กับสังคมจีนในระยะยาวครับ แต่นั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลแหละครับที่ทำให้หุ้นจีนหลายบริษัทนั้นร่วงหนักมากๆในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาครับยังไม่นับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ทำให้หลายเมืองใหญ่นั้นทยอยใช้มาตรการล็อกดาวน์ทำให้เกิดความเสี่ยงว่าเศรษฐกิจของพญามังกรจะชะลอตัวลงมาครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นจีนที่ร่วงลงมาจนหลายบริษัทมีราคาถูกแล้วก็ยังมีราคาถูกได้อีกครับส่วนตัวเนี่ยผมยังเชื่อและก็มองนะครับว่าตลาดหุ้นจีนยังมีโอกาสซ่อนอยู่แต่เพราะเป็นการลงทุนระยะยาว วันนี้ก็เลยจะชวนมาทำความรู้จักกับกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ All China Equity หรือ เอส ซี บี ซี เอช อี คิว ครับกองทุนที่เติบโตไปพร้อมกับศักยภาพเศรษฐกิจของจีน และโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจของโลกในอนาคตตลาดหุ้นจีนยังมีความน่าสนใจอย่างไร และเป็นโอกาสให้กับนักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเราในระยะยาวในมุมไหนบ้าง วันนี้ผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขจากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้จะชวนเพื่อนๆนักลงทุนนั้นมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ นับตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมารัฐบาลจีนได้ใช้นโยบายจัดระเบียบกับบริษัทยักษ์ใหญ่หลายอุตสาหกรรมครับทั้งค้าปลีกออนไลน์เกม ติวเตอร์เรียนพิเศษเป็นต้นครับพร้อมกับประกาศนโยบาย Common Prosperity หรือความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันครับนโยบายที่จะเป็นการกระจายความมั่งคั่งไม่ให้รวยกระจุกแต่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แล้วก็เป็นการสร้างความเท่าเทียมในสังคมจีนระยะยาวครับแต่นั้นก็ทำให้ราคาหุ้นในตลาดทั้งจีนแล้วก็ฮ่องกงนั้นร่วงหนักบางช่วงร่วงจากจุดสูงสุดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่นับหุ้นเทคโนโลยีบางตัวนะครับที่ร่วงหนักมากกว่านั้นอีกส่วนตัวผมมองว่าการที่ตลาดหุ้นจีนร่วงลงมาแบบนี้เป็นโอกาสในการลงทุนระยะยาวมาดูเหตุผลกันครับ หนึ่งมาตรการผ่อนคลายการเงินช่วยพยุงเศรษฐกิจได้เศรษฐกิจระยะสั้นของจีนอาจจะเจอกับแรงกดดันอย่างมากครับจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มมากขึ้นและมาตรการซีโร่โควิดที่เข้มงวดของรัฐบาลจีนที่อยากจะควบคุมโควิดให้เหลือศูนย์ครับทำให้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจจีนปีนี้ลงมาเหลือ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มองไว้ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ก็สอดคล้องกับเป้าหมายของรัฐบาลจีนที่มองว่าอัตราการเติบโตเศรษฐกิจจะลดลงครับแต่ก็ยังถือว่าสูงมากๆเมื่อเทียบกับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่และเป็นการเติบโตที่มีคุณภาพมากขึ้นยังไม่นับว่ารัฐบาลจีนจะยังใช้มาตรการผ่อนคลายทางการเงินซึ่งสวนทางกับประเทศทางตะวันตกนั่นก็แปลว่าความกังวลว่าเศรษฐกิจของจีนนั้นจะชะลอตัวลงไปความกังวลนี้จะลดลงไปครับ สอง เศรษฐกิจจีนกำลังก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลก ข้อสังเกตแรกคือจำนวนชนชั้นกลางของคนจีนนะครับมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเมินเบื้องต้นมี สองร้อย ล้านครัวเรือนนะครับหรือกว่า สี่ร้อย ล้านคน ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะทำให้แนวโน้มการจับจ่ายใช้สอยมีโอกาสที่เพิ่มมากขึ้น เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคตข้อสังเกตถัดมาครับคืองบลงทุนวิจัยของจีนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยจีนนั้นเป็นประเทศที่ทุ่มเงินไปกับการวิจัยและการพัฒนามหาศาลมากๆครับ จนตอนนี้กำลังจะแซงหน้าสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การที่งบวิจัยเพิ่มขึ้นแบบนี้ นั่นก็แปลว่าอนาคตก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆผลิดอกออกผลออกมาเพิ่มมูลค่าให้กับเศรษฐกิจในระยะยาว นั่นก็เลยเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งครับที่ทำให้สำนักวิจัยต่างๆก็มองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีโอกาสแซงหน้าสหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจภายในปี สองพันสามสิบ ครับ สาม จีนเน้นการเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจีนจะมีโอกาสในการเติบโตอีกมากก็จริง แต่แนวทางการสร้างการเติบโตของจีน เริ่มหันมาเน้นความยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ เริ่มจากนโยบายยุทธศาสตร์วงจรคู่ขนานหรือว่า dual circulation ซึ่งก็คือแผนการพัฒนาและแนวทางการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนของจีนครับ โดยให้ความสำคัญกับการหมุนเวียนในประเทศและลดการพึ่งพาต่างประเทศ ซึ่งจีนเนี่ยสามารถทำได้ครับ เพราะมีการบริโภคภายในประเทศที่สูงมาก ช่วยลดความเสี่ยงจากต่างประเทศได้ในระยะยาวครับ ไม่ใช่แค่นี้ครับ ยังเป็นประเทศที่สำคัญในเรื่องของการลดการใช้คาร์บอนจนเหลือศูนย์ครับ แล้วก็เป็นผู้นำการผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าของโลก แนวทางนี้จะช่วยทำให้เศรษฐกิจจีนลดความเสี่ยง และเติบโตได้อย่างยั่งยืนระยะยาว การลงทุนเองก็จะสบายใจได้ครับ สี่ สัดส่วนหุ้นจีนในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ ยังต่ำเกินไปครับ ถึงแม้ว่าจีนจะเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างมาก โดยสัดส่วนของ จี ดี พี ของจีนนั้นเทียบกับทั้งโลกสูงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ พอไปดู เอ็ม เอส ซี ไอ World กับมีหุ้นจีนอยู่ในตะกร้าน้อยมากๆ อยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ก็ยังถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยกว่าศักยภาพของประเทศจีนอย่างมาก มองอีกด้านหนึ่งนะ นั่นก็แปลว่ามีโอกาสสูงมากครับที่ เอ็ม เอส ซี ไอ World จะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นจีนในอนาคต ในขณะที่นักลงทุนต่างชาติเองก็เริ่มเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นจีนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เหตุผลอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเพราะ valuation ตอนนี้ลดลงมาจนอยู่ในโซนที่น่าสนใจแล้วล่ะครับ ห้า valuation อยู่ในโซนที่น่าสนใจนะครับ ในช่วงปี สองพันเจ็ด ช่วงนั้นตลาดหุ้นจีนก็มี valuation ที่ถือว่าแพงมากๆครับ จนล่าสุดปีที่ผ่านมาเจอมาตรการจัดระเบียบของรัฐบาลจีน ก็เลยมีส่วนที่ทำให้ valuation นั้นยิ่งต่ำลงไปอีก จนตอนนี้ก็เริ่มอยู่ในโซนที่น่าสนใจแล้วครับ เริ่มสมเหตุสมผลสำหรับการเก็บสะสมในระยะยาวแล้วครับ และที่สำคัญนะ ไม่ใช่แค่ราคาถูกอย่างเดียว แต่ยังมีโอกาสเติบโตของกำไรของบริษัทจดทะเบียนก็ถือว่าสูงด้วยนะครับ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมตลาดหุ้นจีนถึงเริ่มมีความน่าสนใจในระยะยาว โอเคเห็นภาพรวมกันแล้วชวนมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันหน่อยครับ ความเห็นของถามอีกกับอิกครับผมกล้าฟันธงเลยนะครับว่าจีนนั้นจะเป็นตลาดที่มีศักยภาพในการเติบโตระยะยาวที่นักลงทุนควรจะต้องมีอยู่ในพอร์ตครับแต่จะมากจะน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่เพื่อนๆนักลงทุนจะรับได้ครับแต่ว่าตลาดจีนนั้นเป็นตลาดที่ปราบเซียนมากๆถ้าจะลงทุนเองนะก็ถือว่ามีความยากนะครับมีความซับซ้อนหาข้อมูลก็ยากพอสมควรและยังต้องอ่านเกมทำความเข้าใจวิธีคิดของผู้นำไปพร้อมๆกันด้วยทำให้การลงทุนผ่านกองทุนรวมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจครับ กองทุนในวันนี้ที่จะชวนมาทำความรู้จักกันคือกองทุนเปิดไทยพาณิชย์ All China Equity หรือ เอส ซี บี ซี เอช อี คิว ครับ ภาพรวมจะเน้นลงทุนผ่านกองทุนหลัก Schroder ไอ เอส เอฟ All China ซึ่งอยู่ภายใต้บริษัทจัดการกองทุนระดับโลกอย่าง Schroders ซึ่งก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ครับ มีพนักงานทั่วโลกกว่า ห้าพัน คน โดยกองนี้สามารถลงทุนในหุ้นทั้งในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่และนอกประเทศจีนได้อย่างยืดหยุ่น มีสไตล์พอร์ตการลงทุนแบบ High Conviction คัดเลือกสินทรัพย์ที่ดีที่สุด สามสิบถึงหกสิบ บริษัท และเน้นการเติบโตระยะยาวโดยมีทีมผู้จัดการกองทุนชั้นนำจากทั้งประเทศจีนและทีมหุ้นเอเชียที่มีประสบการณ์คอยช่วยบริหารพอร์ตให้ครับ เมื่อไปดูผลตอบแทนย้อนหลังก็จะเห็นว่ายิ่งลงทุนระยะยาวยิ่งให้ผลตอบแทนที่ดีมากกว่าดัชนีชี้วัด และเมื่อไปดูหน้าพอร์ตเนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับว่าล้วนแล้วแต่เป็นหุ้นชั้นแนวหน้าของจีนที่คนไทยก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tencent ยักษ์ใหญ่บริษัทเกมออนไลน์และบริษัทเทคโนโลยีอาลีบาบาค้าปลีกออนไลน์ชื่อดัง เอช เอส บี ซี สถาบันการเงินชั้นแนวหน้าระดับโลก หรือแม้กระทั่งกุ้ยโจวเหมาไถนะซึ่งก็เป็นแบรนด์สุราหรูอันดับหนึ่งของจีนครับและถ้าไปดูไส้ในของพอร์ตก็จะเห็นว่าจะเน้นไปที่กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคและเทคโนโลยีเป็นหลักเลยละครับโดยผู้จัดการกองทุนจะประเมินตลอดและคัดเลือกธีมที่มีโอกาสเติบโตสูง เช่นเทคโนโลยี รถยนต์พลังงานไฟฟ้า พลังงานสะอาด เก็บสะสมเข้ามาอยู่ในพอร์ตครับที่มีโอกาสเติบโตไปพร้อมกับโลกยุคใหม่และกำลังซื้อที่กำลังเติบโตมากขึ้นในประเทศจีนครับ ข้อสังเกตคือกองนี้มีสไตล์การคัดเลือกสินทรัพย์ในจีนที่เป็นแบบ All China ครับชวนมาดูนี่ก่อนเลยครับจะเห็นว่าหุ้นจีนมีหลายแบบครับ เช่น A Share เป็นดัชนีหุ้นในจีนแผ่นดินใหญ่ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นแต่ก็เปิดให้นักลงทุนจีนและนักลงทุนสถาบันต่างชาติซื้อขายเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่ลงทุนในเศรษฐกิจยุคใหม่ ส่วน H Share เป็นดัชนีหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นหางเซ็งของฮ่องกง ส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นสถาบันการเงินและเทคโนโลยีครับ และ เอ ดี อาร์ หรือ American Depository Receipt พูดง่ายๆก็คือบริษัทจีนที่ไปจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นเทคโนโลยีของจีน คำถามคือทำไมต้องเป็น All China คำตอบอยู่ในภาพนี้แล้วล่ะครับ ตรงตามชื่อเลยนะครับ ก็คือตลาดหุ้นจีนทั้งหมดนั่นแหละครับ นั่นก็เท่ากับว่ากองนี้เน้นลงทุนใน All China ก็ทำให้เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้จัดการกองทุนมีความยืดหยุ่น สามารถคัดเลือกหุ้นได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ มี Universe หุ้นครอบคลุมทุกตลาด และช่วยทำให้ผู้จัดการกองทุนนั้นจัดพอร์ตให้มีความเหมาะสมครับ เติบโตไปกับทั้งกำลังซื้อและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนั่นเอง โดยตอนนี้ในพอร์ตจะเน้นหลักๆไปที่ตลาด A share และ H share เป็นหลักเลยนะครับทำให้ลดความเสี่ยงที่หุ้นจีนบางตัวจะถูกถอดออกจากตลาดหลักทรัพย์ในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นแรงกดดันอีกปัจจัยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ กระบวนการลงทุนนั้นมี สาม ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกคือการกรองหุ้นจีนจาก Universe ทั้งหมดประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ตัว ทั้งในมุมของสภาพคล่องและปริมาณการซื้อขายรายวัน และจากนั้นวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเป็นแบบ bottom up เลยนะครับ โดย valuation นั้นจะต้องมีความเหมาะสมและพิจารณา อี เอส จี เน้นความยั่งยืนเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีธรรมาภิบาล โดยจะไม่ลงทุนในบางธุรกิจ เช่น อาวุธชีวภาพ การขุดถ่านหิน หรือแม้กระทั่งธุรกิจบุหรี่เป็นต้น ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดพอร์ตภายใต้การบริหารจัดการความเสี่ยงที่มีความเหมาะสมครับ และทางผู้จัดการกองทุนก็จะมีการปรับพอร์ตตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ตรงนี้แหละครับที่จะทำให้เรานั้นสบายใจกับการลงทุนระยะยาวครับ แต่ละท่านมองยังไงครับ ตลาดหุ้นจีนยังน่าสนใจไหม เป็นโอกาสหรือว่าความเสี่ยงมากกว่ากัน ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ยังไงก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยครับ ซึ่งก็สามารถศึกษาแล้วก็สอบถามข้อมูลได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย YouTube อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ตอนนี้เรามี TikTok ฝากไป Follow กันด้วยครับ ผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ